สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะพามาชมห้องช่างกันนะครับ ห้องช่างก็คือห้องผมเอง ห้องที่ผมใช้ทดลองและปฏิบัติงานทดสอบต่างๆ แล้วก็ทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แบตเตอรี่ต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ อินเวอร์เตอร์ทุกอย่าง แต่ เดี๋ยวเราจะพาดูด้านบนกันนะครับ ขึ้นไปเลย นี่ อันนี้คือโซลาร์เซลล์เรานะครับ ติดมาได้ประมาณปีกว่าๆเนาะ2 ปีแล้วแหละ เกือบๆ2 ปีแล้ว มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นโละจากการไฟฟ้า ชุดแรกๆเลยครับของประเทศไทยที่ติดตั้งโรงไฟฟ้า ก็ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่ะส่อง มันเป็นแผง MOSFET รุ่นเก่า ไอชุดนี้ผมเอามาเล่นแล้วก็มาทดสอบเอามาลองนะครับ มาดูวิธีการใช้งานแรกๆอ่ะคือ นี่ลองดูอันนี้ชัดไหมมาดูอันนี้ดูนี่ อันนี้มันแผงไฟโวลต์สูงสุดเนาะ145 โวลต์ลอยอยู่ที่78ถ้าแดดแรงๆก็อยู่ประมาณ81โวลต์ กระแสแอมป์มันอยู่แค่ 1.86 ถือว่าน้อย แต่มันก็เป็นแผงยุคแรกๆที่ผม ใช้ทดลองนะเอามาทดลองกับมัน ดูระบบ ส่องไป เรื่อยๆตัวนี้ <laughs> ก็โซลาร์เซลล์มันบ้านนะพวกใส่ไฟพวกอะไรก็ อันนี้บ้านช่าง อยู่ในช่วงทดสอบนะตอนนั้นก็เลยประสบความสำเร็จแล้วก็ เอามา ใช้งาน เพื่อศึกษาก่อนที่จะไปติดตั้งบ้านลูกค้าว่าจะใช้แบบไหนดีอะไรอย่างนี้ทีนี้ แผงหันมา ผมใช้ ทั้งขนาน ทั้งอนุกรม ให้ผมหมุนทำไมเนี่ย ย้อนแสงโอเค ใช้ทั้งขนานทั้งอนุกรม นะก็มีหลายระบบ ทำเป็นไฮโวลต์ตัวนี้ทำเป็นไฮโวลต์เพื่อไฮโวลต์ DC นะ เพื่อเอาไปใช้ AC ทำ ไฮโวลต์ DC เนี่ยมันแปลงเป็น AC เนี่ยมันจะง่าย แล้วก็ทีนี้แผงทั้งขนานทั้งอนุกรมแล้วมันเหลืออยู่หนึ่งแผง ก็เลยเอามาทำตัวนี้ เหลือหนึ่งแผง กลัวเสียประโยชน์ ก็เลยเอามาใช้ MPPT นี่ คือแผงมันเหลืออยู่หนึ่งแผงนะครับ คือขนาดอนุกรมกับไอ้แผงชุดใหญ่แหละ มันเหลือ คือเราซื้อมา20แผง แล้วก็ ไปถวายพระ2แผง ไปติดตั้งให้พระอาจารย์ ทีนี้มันเหลือเราก็ทำแบบนี้ แบตเตอรี่นี้เหลือจากกระบะที่มันพอใช้งานได้ นะ เอาอันนี้ยังไม่ได้พันผ้าเต็มดำ ไฟไม่ดูดนะครับ แบตเตอรี่ที่มันยังพอใช้งานได้นะครับ ลิเธียมฟอสเฟต เป็น12โวลต์ ขนาดกัน3ลูก เอามาเล่น ใช้กับอะไรนี่ใช้กับหลอดนี้ ใช้กับหลอดนี้1หลอด1หลอดแล้วก็ตรงนี้1หลอด ตรงนู้น ก็ใช้ได้ยันเช้าแหละ2หลอด ไป ทีนี้เรามาดูห้องปฏิบัติการเรา เชิญครับ นี่ครับเริ่มต้น จากตรงนี้ก่อนก็ได้ดูรกๆอันนี้ คืออุปกรณ์ที่เราทดสอบทั้งหมด ทดลองบ้างเล่นบ้างเหลือบ้างใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง มีทั้งแบตเตอรี่ทั้ง อะไรอะ BMS Active Balance Inverter Printer อุปกรณ์อื่นๆนี่ UPS เอามาซ่อมด้วยใช้แบตมาเปลี่ยนแบตเพื่อใช้งาน โซลาร์เซลล์กิตไท1,000 วัตต์ มาเรามาดู <laughs> ห้องช่าง ซ่อม พัดลมด้วย นี่ใช้ได้ใช้ได้เห็นไหม เอาแบตอะไรมา แบตมีวอกกี้ประกันหมด แบตเตอรี่มีวอกกี้ประกันหมดแต่ เซลล์มันเสีย1เซลล์ครับเซลล์มันเสีย1เซลล์2เซลล์ แต่แบตมันดีมากเลยนะมีวอกกี้อ่ะเราก็เลยเอามา เป็นแบตของซัมซุง ขนาด 21700 นี่ เราก็มาแปลงดัช อันนี้แบตเตอรี่มันเสียเราก็มาใช้ ลองดูความรกของห้องเรา ทดสอบหลายๆอย่างนี่เล่น ทดสอบนี่ หัวเชื่อม นี่เราจะมาโชว์ความรกทำไมเนี่ย <laughs> ซ่อมแม้กระทั่งที่ชาร์จแบต แต่มาดูราคาแล้วซ่อมไม่คุ้มก็เลยช่างมันไม่ซ่อม รีวิวอันนี้ตัวทำงานคุณโจ้ครับ ตัวทำงานคุณโจ้ห้องปฏิบัติการเขาทดสอบแล้วก็มีเครื่องทดสอบชาร์จแบตเตอรี่นะ อันนี้สูงสุด60กว่าโวลต์ ถ้าแบตเตอรี่เครื่องสกรีน มีทดสอบแบตเตอรี่ เราก็ลองเล่นหลายๆอย่างเนาะเพราะบ้านเราเรามีอะไรให้เล่นเราก็เล่น ซ่อมคอมด้วย BMS อันนี้ โอ้ย หล่นพัง แล้วก็ มา เข้านี่ อันนี้เราก็รับเดินกล้องวงจรปิดนะครับอันนี้เราเดินกันเอง เดินแบบ ไม่ได้ใส่กล้องไม่ได้ใส่รางอะไร ก็มี power supply เครื่องสำรองไฟ กล้องวงจรปิด นะ อันนี้ผมก็ซื้อมาจากตลาดนัดผมก็มาใส่เอง เพราะว่าเขาลงมาจากโรงงานเราก็เดินจากโซลาร์เซลล์มานี่มา เริ่มต้นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้5กิโลวัตต์ แบบ hybrid hybrid on grid hybrid on grid hybrid on grid คืออะไรก็คือขนานกับการไฟฟ้าได้แล้วก็ มีแบตเตอรี่สำรอง เนาะแบตเตอรี่สำรอง ใช้ระบบ48โวลต์อันนี้20แอมป์ใช้น้อย เพราะว่าเรา เป็นการทดสอบการทำงานเนาะ มาดู ก็ดูอันนี้ปกติถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเราจะใช้ อินเวอร์เตอร์ที่ไม่ใช่ใช้มิเตอร์ เนาะเพื่อดูว่าไฟกระแสไฟไหลเท่าไหร่แต่ว่าผมไปซื้อตลาดนัดมามันถูก 200-300 บาท อันนี้มัน200มั้งถ้าซื้อจะไม่ผิด ก็ดูว่ามันย้อนนี่มันไม่ได้ไปไหนนะมันใช้งานในนี้แหละ ใช้งานในห้องนี้แหละ นี่ก็มาดูได้อันนี้อินเวอร์เตอร์ของผม ก็ดู กระแส Input Output ผลิตได้กี่วัตต์อันนี้วัตต์น้อยนี่ผลิตได้แค่นี้เอง100กว่าวัตต์ Output 226นะขนาดแบตเตอรี่นี้เต็ม อันนี้ซันโปโล ก็มี มาดูเบเกอร์ กันดูด เบเกอร์ main ตัวนี้ แบตเตอรี่ แล้วก็ AC แล้วก็ timer เพราะว่า ป้องกันแบตเตอรี่มันเสื่อม ผมจะตั้งของผมมันแบตมันน้อยเนาะก็ใช้แค่ ประมาณ2 ทุ่ม1 ทุ่ม 2 ทุ่มผมก็ตัดระบบแหละ ปิดกลางคืนไม่ต้องใช้ นี่มีตรงนี้อีกรีวิวตรงนี้อีก Wi-Fi รับเพื่อส่งรับ Wi-Fi จากบ้านใหญ่ มาแล้วก็ส่งเข้ากล้องวงจรปิด ไว้ดูตลอด24 ชั่วโมง นี่ความรกของห้องเรา แล้วก็มีเราก็ซ่อมคอมนะ ซ่อมคอมลง Windows ซ่อมเครื่องปริ้น ทำแอร์ เนาะ กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์เดินไฟฟ้า มีอะไรอีกอะที่เราทำได้ เราทำอะไรได้อีก เยอะแยะเลย ซ่อมรถ10 ล้อ แต่ไม่ค่อยได้รับไม่ได้รับที่อื่นนะซ่อมรถตัวเอง โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วรีวิวห้องช่างจบแล้วครับ